ตอนนี้เราอยู่กันในคลิป Star Wars ด้วยความที่ Star Wars มักจะนำเสนอการต่อสู้ระหว่างแสงสว่างกับความมืด เราเลยมักได้เห็นพลังแค่2กลุ่มใหญ่ๆเท่านั้น แต่ในจักรวาล Star Wars ยังมีพลังอีกรูปแบบหนึ่งที่ทรงพลังมาก นั่นคือ magic หรือเวทมนต์ที่เหล่า Nightsister ใช้กัน คลิปนี้เราเลยจะมาดูกันว่าพลังเวทมนต์ของ Nightsister มีความแตกต่างจากพลังด้านสว่างของเจไดและพลังด้านมืดของซิธยังไงบ้างครับ อย่างที่เคยบอกเอาไว้ว่าเจไดกับซิธเป็นลัทธิ เป็นศาสนา เป็นนิกาย เป็นความเชื่อ จึงไม่ใช่ว่าทุกคนที่ใช้พลังด้านสว่างจะต้องเป็นเจไดและไม่ใช่ทุกคนที่ใช้พลังด้านมืดจะต้องเป็นซิธการจะเป็นเจไดหรือซิธจึงเป็นเรื่องของความเชื่อและการปฏิบัติตัวตามกฎของนิกาย แต่ของ Nightsister จะมีความแตกต่างกันออกไป คือนอกจาก Nightsister จะมีส่วนที่เป็นเรื่องของศาสนาแล้ว พวกเธอยังจะต้องเป็นเชื้อสายดาโทมิเลียนและต้องเป็นเพศหญิงเท่านั้น ส่วนเพศชายจะถูกแยกออกไปเป็น Night Brother ที่มีศักดิ์ต่ำกว่า แต่เราจะไม่พูดถึงกันในคลิปนี้นะครับ ถึงแม้เจไดซิธและ Nightsister จะมี Force เป็นแหล่งพลังเหมือนกัน แต่ศาสนาและความเชื่อก็ทำให้มุมมองที่พวกเขามีต่อพลังนั้นแตกต่างกันออกไป เหมือนกับที่โลกของเราในแต่ละความเชื่อก็จะตีความเรื่องพระเจ้าต่างกันไปนั่นแหละครับ ในขณะที่เจไดและซิธมองเห็นพลังเป็นเหมือนเหรียญคนละด้านที่มีสว่าง มีมืด มีดี มีเลว Nightsister กลับเห็นพลังนี้เป็น2ดวงดาว คือแอชลาและโบกัน เช่นเดียวกันกับนิกายเจไดสมัยโบราณ ตั้งแต่ก่อนจะมีการแบ่งแยกด้านสว่างด้านมืดทำให้ Nightsister เป็นกลุ่มคนที่ใช้พลังทั้งสองด้าน เพราะในความเชื่อของพวกเธอ พลังไม่ได้มีดีมีเลว มันขึ้นกับว่าจะนำไปใช้ยังไงต่างหาก การใช้พลังของ Nightsister จึงมีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการโจมตี ป้องกัน สาปแช่ง รักษาทั้งร่างกายและจิตใจ หรือแม้แต่การ teleport ก็ยังทำได้ แต่ด้วยความที่ดาวดาโทเมียมีพลังด้านมืดที่รุนแรงทำให้เวทมนต์ของ Nightsister จะเอนเอียงไปทางด้านมืดมากกว่า และพวกเธอยังใช้พลังที่ได้จากแกนดาวดาโทเมียเป็นหลักอีกด้วย ทุกคนจึงพูดกันว่าพลังเวทมนต์ของ Nightsister เป็นการใช้พลังด้านมืด แม้แต่มาเธอร์ทาซินที่เป็นผู้นำของ Nightsister ก็ยังเรียกเวทมนต์นี้ว่า Dark Magic แต่ถึงจะไม่ได้อยู่บนดาวดาโทเมีย Nightsister ก็ยังสามารถใช้เวทมนต์ได้ครับ
พวกนั้นเป็นแม่มดที่กล้าแกร่งและเป็นภัยกับจักรวรรดิ ข้ารู้ว่าเจ้าคงนึกออกนะ
พวกแม่มดนี่เขาใช้พลังเหรอ
มองจากบางมุมก็ใช่ แต่การเชื่อมโยงของพวกเขากับดาวนี่ทำให้พวกเขาแข็งแกร่ง เราถึงได้มาที่นี่เพื่อจะใช้ พลังเวทโบราณ
เอกลักษณ์ที่ชัดเจนของพลังเวทมนต์นี้คือ วิชาของ Nightsister จะมีสิ่งที่เรียกว่า Ichor ที่เราจะเห็นเป็นควันสีเขียวๆเวลาที่ Nightsister ใช้เวทมนต์ซึ่งชาว Nightsister เชื่อว่าควันสีเขียวนี้คือสายเลือดของเทพธิดา และมันยังมีพลังที่จะทำให้กำแพงที่กั้นอยู่ระหว่างโลกคนเป็นและโลกคนตายบางลงได้ทำให้หากพูดถึงวิชาประเภทอัญเชิญวิญญาณชุบชีวิตคนตายหรือสร้างศพเดินได้ Nightsister จะมีความเชี่ยวชาญมากกว่าพวกซิธที่ใช้พลังด้านมืดซะอีก นอกจากนี้ Nightsister ยังมีการสร้างโทเทมเครื่องรางหรือน้ำยาต่างๆเพื่อใช้เป็นสื่อกลาง การใช้เวทมนต์ของ Nightsister จึงดูเหมือนการทำพิธีกรรม และไม่ได้เป็นการนำพลังมาใช้ตรงๆ อย่างที่เจไดหรือซิธทำกัน และหาก Nightsister ได้ฝึกฝนวิชาเวทมนต์จนเชี่ยวชาญแล้ว พวกเธอก็จะสามารถต่อกรกับเจไดระดับอาจารย์ได้เลยทำให้ Nightsister ถูกจัดว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ใช้พลังที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล เช่นเดียวกันกับซิธและเจไดแต่ก็เพราะเวทมนต์ไม่ได้เป็นการใช้พลัง Force โดยตรงทำให้เจไดมองว่าพลังของพวกเธอเป็นเพียงของปลอมเท่านั้น
ในเวลานี้มันสายเกินไปที่เจ้าจะมาสนใจเรื่องแบบนั้นแล้วล่ะแม่นาง แต่การที่รู้อาจจะช่วยเจ้าได้ ว่าข้าไม่ใช่ผู้ที่ควบคุมพลังธรรมชาติ ดังเช่นเจไดหรือว่าซิธ ข้าใช้เวทมนต์ดำเพื่อได้มาซึ่งพลัง พลังของเจ้าสู้เวทมนต์ข้าไม่ได้หรอก
เวทมนต์มันก็แค่ภาพลวงตา
โดยพลังเวทมนต์ของ Nightsister ทำให้ในขณะที่จักรวาลกำลังหวาดกลัวซิธที่คิดจะใช้พลังเพื่อครองจักรวาล ผู้คนก็กลัวสิ่งที่ Nightsister สามารถทำได้เช่นกัน เพียงแต่ว่าตัว Nightsister เองจะไม่ค่อยสนใจเรื่องที่เกิดขึ้นในจักรวาลทำให้พวกเธอไม่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการต่อสู้ของฝ่ายไหนแบบเป็นเรื่องเป็นราวนั่นเอง ซึ่งหากเรามองพลังเวทมนต์นี้ผ่านมุมมองของเจไดแล้ว พลังที่เล่นกับชีวิตและความตายถือว่าเป็นสิ่งต้องห้ามเป็นเรื่องผิดธรรมชาติ แต่หากมองย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะเจไดนี่แหละคือคนที่ทำให้กลุ่ม Nightsister ถือกำเนิดขึ้นมา ย้อนกลับไปในสมัย Old Republic นิกายเจไดเคยนำผู้หญิงคนหนึ่งชื่ออาเลียมาฝึก แต่ภายหลังเธอก็ได้เข้าสู่ด้านมืด ซึ่งนิกายเจไดตัดสินใจว่าจะไม่ประหารเธอ และเนรเทศให้เธอมาอาศัยอยู่บนดาวดาโทเมีย โดยหวังว่าอาเลียจะใช้ช่วงเวลานี้นึกถึงคำสอนของอาจารย์ และกลับสู่แสงสว่างได้ แต่แทนที่จะเป็นแบบนั้น อาเลียกลับใช้พลังควบคุมตัวแลนคอร์และยึดดาวดวงนี้ได้สำเร็จแต่ด้วยความที่อาเลียมีความสนใจในทั้งพลังด้านสว่างและด้านมืด ก็ทำให้เกิดวิชามากมาย ทั้งการเล่นแร่แปรธาตุ เวทมนต์ หรือแม้กระทั่งการสร้างอาวุธอุปกรณ์ต่างๆ โดยอ้างอิงจากความรู้เจไดที่เธอมี ทำให้ฝ่าย Nightsister เองก็มีดาบที่ต้องใช้พลังของผลึกคริสตัลเหมือนกับ lightsaber ด้วยเช่นกัน ก่อนที่อาเลียจะก่อตั้งกลุ่มแม่มดแห่งดาวดาโทเมียขึ้นมา เพื่อเผยแพร่ความรู้ที่ตัวเองมี และกลุ่มของเธอก็ได้กระจายกันออกไปกลายเป็นเผ่าต่างๆทั่วทั้งดวงดาวนั่นเองแม้ว่าตัวอาเลียที่เป็นผู้ก่อตั้งจะไม่ใช่ชาวดาโทมิเลียนโดยกำเนิดก็ตาม นอกจากนี้อาเลียยังได้เขียนหนังสือ Book of Law เอาไว้เป็นแนวทางให้กับ Nightsister รุ่นหลัง โดยอ้างอิงจากวิถีเจไดที่เธอเรียนรู้มา เพื่อให้ลูกหลานของเธอยังคงอยู่ในด้านสว่าง ไม่จมลงสู่ความมืดเหมือนกับที่เธอเคยทำพลาดอีกด้วย แม้ว่าเมื่อเวลาผ่านไปกลุ่ม Nightsister จะเลือกที่จะอยู่ในความมืด และหันมาใช้พลัง The Book of Shadow ที่ดัดแปลงมาจากหนังสือของอาเลียก็ตาม เราเลยจะเห็นว่าจุดเริ่มต้นของ Nightsister นั้นคล้ายกับของซิธคือทั้งสองฝ่ายต่างก็เคยเป็นเจไดมาก่อน และถูกขับไล่ออกมาเพราะความสนใจในพลังด้านมืดเลยแยกออกมาตั้งนิกายใหม่เป็นของตัวเอง จึงไม่แปลกที่ฝ่ายซิธจะไม่ได้มองว่าวิชาเวทมนต์ของ Nightsister เป็นเรื่องต้องห้าม พวกเขาจึงสนใจและอยากจะศึกษามัน เราเลยจะเห็นว่า Nightsister มีความใกล้ชิดกับซิธมากกว่าเจได อย่างเช่นที่เคานต์ดูกูมีลูกศิษย์เป็นอาซาร์เวนเทรสที่เป็น Nightsister หรือดาร์ซีเดียสที่ร่วมมือกับเถาซินเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ เพราะ Nightsister มีความหวงวิชาของตัวเองมากก่อนที่จะหักหลังกันไป ซึ่งในหนังสือ Star Wars The Book of Sith ได้บอกเอาไว้ว่าซีเดียสได้ศึกษาวิชาของ Nightsister ในช่วงเวลาเดียวกันกับที่เขาวางแผนยึดครองจักรวาล แต่ก็น่าเสียดายที่หลังจากซีเดียสได้ศึกษาวิชาของ Nightsister ทั้งหมดที่เขาสามารถจะเรียนรู้ได้แล้ว เขาก็สั่งให้นายพลกรีวัสยกกองทัพมากวาดล้างชาว Nightsister เท่าที่เรารู้ในตอนนี้เมอรินคือ Nightsister คนสุดท้ายที่ยังมีชีวิต ซึ่งในเกม2ภาคที่ผ่านมาเมอรินได้พิสูจน์แล้วว่าเธอเป็น Nightsister ที่มีฝีมือ เพราะเวทมนต์ชุบชีวิตหรือควบคุมศพที่เมอรินใช้ในเกมภาคแรก ไม่ใช่วิชาที่ใครๆก็สามารถใช้ได้ แต่ต้องเป็น Nightsister ที่มีฝีมือการใช้เวทมนต์สูงมากเท่านั้นทำให้ในแง่ความสามารถเมอรินในตอนโตอาจจะสูสีกับเถาซิน อดีตผู้นำ Nightsister ที่ตายไปแล้วได้เลย ในขณะเดียวกันการปรากฏตัวของเธอในตัวเกมภาคที่ 2 ก็ยังแสดงให้เห็นว่าเมอรินคือ Nightsister ที่ไม่ได้ถูกความมืดครอบงำ โดยการช่วยไม่ให้คาลเคสทิสที่เป็นเจไดจมลงสู่ความมืด ซึ่งเป็นไปตามแนวทางที่แอเรียวางเอาไว้อีกด้วย เมอรินจึงทั้งทรงพลังและมีความเหมือน Nightsister รุ่นแรกมาก และในเมื่อตอนนี้เมอรินอยู่กับคาวเลยไม่แน่ว่าในอนาคต เราอาจจะได้เห็น Nightsister ที่ฝึกฝนวิชาของเจไดหรือเจไดที่ฝึกฝนเวทมนต์ของ Nightsister ก็ได้ครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิปแล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ